สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
หนุ่มศรรามลั่นไปไหนไม่รอด น้องวีจิชะเง้อมองหาสุดตัว ยังเป็นคู่รักที่ถูกจับตามองหลังจากที่หนุ่มศรรามประกาศได้หย่าร้างกับติ๊กบิ๊กบราเธอร์เมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา โดยสิทธิ์ในการดูแลลูกสาวน้องวีจินั้นเป็นของทางด้านหนุ่มศรรามเพียงแต่ผู้เดียวและก่อนหน้านี้ถึงแม้ทางด้านไอจีหนุ่มศรรามจะมีการ unfollow ไอจีของลูกสาวที่สร้างขึ้นกับอดีตภรรยารวบรวมความทรงจำตั้งแต่ตั้งครรภ์ถึงปัจจุบันจนทำให้แฟนคลับบางคนถึงกับสงสัยว่าทำไมเขาถึง unfollow ไป ทั้งนี้ทั้งนั้นอินสตาแกรมของหนุ่มก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใด แม้จะ unfollow ไอจีลูกสาวเขายังโพสต์ความน่ารักของน้องวีจิอยู่เหมือนเดิมและมีคลิปหนึ่งทำให้หลายคนหลงรักกันรัวๆเมื่อน้องวีจิมายืนรอคุณพ่อหน้าบ้านชะเง้อมองหาพ่อที่รถ ในขณะเดียวกันทางด้านศรรามรีบเดินมาหาลูกพร้อมทั้งกอดและหอม ในแคปชั่นศรรามแปลว่าวีจิ ไปไหนไม่รอดวีจิ มารอป๊าป๊ากลับบ้านตั้งใจทำงานดูแลลูกและแม่ให้ดีที่สุด เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วชื่นใจและอบอุ่นสุดๆไปเลยล่ะค่ะ